การเหงื่อออกมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้น พอเจอเหงื่อตัวเองเปียกๆชุ่มๆแสดงว่าเราเนี่ยได้ออกกำลังกายได้ได้เต็มที่ ความสุขที่สุดเลยคือตอนที่เริ่มหยิบรองเท้าอะครับ การที่เราลุกออกจากโซฟาหรือลุกออกจากที่นอนที่เรากำลังนอนอยู่เนี่ย มันรู้สึกว่าได้ชนะใจตัวเองแล้วเพื่อที่จะออกไปออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะได้ออกไปเล่นฟุตบอลแล้วได้ไปเจอเพื่อนๆแล้วอะไรเงี้ยครับ ตอนที่เล่นฟุตบอลหรือว่าวิ่งแรกๆอะครับวิ่งได้ไม่มากประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่าพอปรับสภาพได้ก็วิ่งได้นานขึ้น พอเรานึกย้อนกลับไปนะครับว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราวิ่งได้แค่ ห้า นาทีเอง แต่ตอนนี้เราเริ่มวิ่งได้ สิบ นาที ติดต่อกันโดยที่ไม่ได้พัก เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยลง เริ่มรู้สึกว่าอยากไปต่อ อยากจะ challenge ตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้เอาตัวเองเนี่ยออกจากความเครียดที่อยู่กับงานมาทั้งวัน มันจะถูกพักลงได้คิดทบทวนตัวเองหลาย ๆ อย่าง อย่างตอนที่ชนะแน่นอนครับมีความสุข แต่พอแพ้เราเล่นได้ไม่ดี เราเองก็มีส่วนที่ผิดพลาดแค่นิดเดียวในเกมอาจจะมีอารมณ์เพื่อนร่วมทีมก็พร้อมจะ support ให้อภัยกัน เราก็รู้สึกว่ามีความสุขตรงนั้นอะไรเงี้ยถ้าทำได้ตามเป้าตามที่เราวางเอาไว้อย่างเงี้ยครับพอเราทำได้เนี่ยจิตใจของเราเนี่ยมันได้รับการเติมเต็มในส่วนนั้นนะครับ จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าชนะใจตัวเองได้